อ่ะสวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่าน สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับที่กำลังเข้ามาติดตามรับชมแล้วก็รับฟังทางช่อง YouTube อาจารย์หมีพาเฮงอยู่ในขณะนี้นะครับผม วันนี้นะครับวันศุกร์ที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เอฟ ซี ครับ วันนี้นะฮะก็เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเอาแนวทาง ตำน้อยสามรอบมาแบ่งปัน ให้กับสมาชิก เอฟ ซี เหมือนเดิมนะครับสามรอบพิเศษปกติและ วี ไอ พี มัดรวมนะครับผมเนาะก่อนจะไปรับชมแนวทางของวันนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะครับที่สำคัญนะครับก็กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อจะได้รับแนวทาง นะครับผมเวลาลงแนวทางมันจะได้แจ้งเตือนนะครับ และใครที่สนใจอยากจะเข้ากลุ่ม วี ไอ พี นะครับก็กดที่ลิงก์อยู่ใต้คลิปเพิ่มเป็นเพื่อนแจ้งน้องแอดมินได้เลยนะครับผมลิงก์ปักอยู่ใต้คลิปนะครับจิ้มเข้าไปเลยนะครับเข้าฟรีตลอดชีพไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆสักบาทไม่ได้สมัครอะไรทั้งสิ้นนะครับผมไปรับแนวทางฟรีๆอยู่ในกลุ่มมีทุกแนวทางให้ท่านเลือกนะครับก็อย่าลืม กดเข้าไปที่ลิงก์อยู่ เป็นเพื่อน แล้วก็แชทแจ้งน้องแอดมิน ไป วันนี้แนวทางตำนอยมั่นใจนะครับผม หลังจากเมื่อวานนี้มันหลุดนะครับผมเข้าแต่ฟันหกเนาะเมื่อวานนี้นะครับ วันนี้นะครับ อาจารย์มั่นใจนะครับว่ามันต้องแตกแน่นะครับผม วันนี้มันต้องแตกแน่ครับตำนอยวันนี้นะครับตามนี้เลยทุกคนนะครับวันนี้ฟันสี่กับเจ็ด วันนี้ฟันสี่กับเจ็ดครับสายรูดครับรูดสี่กับรูดเจ็ดนะครับตัวเจาะครับสี่ศูนย์ สี่สอง สี่หก สี่แปด เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดห้า เจ็ดเก้า สามตัวครับสี่สี่สอง ศูนย์เจ็ดห้า สี่สี่สอง ศูนย์เจ็ดห้าครับนะฮะเน้นสี่สองกับเจ็ดห้า สองตัวสองหางนี้นะครับอ่ะสายรูดก็อย่าลืมติด รูดไว้ด้วยติดรูดไว้ด้วยนะครับแต่วันนี้พะวงกับเบิ้ลด้วย วันนี้พะวงพะวงกับเบิ้ลนะครับผมสูตรมันก็มีติดเบิ้ลอยู่นะครับแต่จารย์จะไม่เขียนลงในนี้นะครับผมเนาะ นะครับใครที่ จะกันเบิ้ลไว้ก็ดีเหมือนกันนะครับเพราะว่าสองสูตร มันจะเบิ้ลเลยนะครับผมสองสูตรได้เลขเหมือนกันติดเบิ้ลแน่นอนนะครับวันนี้ให้ติดไว้ด้วยนะครับผมเนาะนะครับอ่ะตามนี้นะครับขอให้ทุกท่านโชคดีก็แล้วกันนะครับผมทุกสูตรทุกการคำนวณนะครับมีเข้าแล้วก็มีหลุด นะครับให้สมาชิก เอฟ ซี ทุกคนใช้วิจารณญาณในการรับชมข้อมูล ทั้งหมดทั้งมวลที่เอามานำเสนอนะครับเป็นเพียงแค่แนวทางในการตัดสินใจเท่านั้นนะครับถูกผิดอย่างไรก็ต้องขออภัยกับ เอฟ ซี ไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมเนาะอ่ะโชคดีนะครับเจอกันในคลิปต่อไปสวัสดีครับ